แม่โดนทีมงานบังคับค่ะ ว่าจะต้องทำเมนูเกี่ยวกับตับตับตับ สวัสดีค่ะ มาดามเนิร์ส Channel ค่ะ วันนี้นะคะแม่โดนทีมงานบังคับค่ะ
แม่โดนทีมงานบังคับค่ะ
ว่าจะต้องทำเมนูเกี่ยวกับตับตับตับ ซึ่งเมนูเนี้ยแม่ว่ามันเป็นเมนูที่หินมาก เพราะปกติเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยกินกันเท่าไหร่ใช่ไหมคะ รวมถึงที่บ้านเนี่ยก็ไม่ค่อยได้กินด้วย แต่ว่าเดี๋ยวมาลองดูซิว่าวันนี้แม่จะผ่านเมนูหินหินนี้ไปได้หรือเปล่า เดินวนอยู่นานมากเลยไม่รู้จะทำอะไร มาดูซิว่าแม่จะพามาทำอะไรนะคะ มาเลย วันนี้เราก็มีตับสดๆนะคะ จากร้านหมูคุณน้องนี่เองนะคะ แล้วก็มีพริกแกงนะคะ แล้วก็มีกระเทียม มีใบมะกรูด แล้วก็เครื่องปรุงนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากการหั่นตับก่อน นี่ตับสวยๆ เห็นไหม แล้วเราก็หั่นนะคะ หั่นไม่ต้องหนา แล้วก็ไม่ต้องบางเกินนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาตับเนี่ยไปทอดก่อน ถ้าเราหั่นบางเกินไปนะคะ ตับมันก็จะแข็ง เอาขนาดนี้แหละ เห็นไหมคะ ตับเราไม่อมเลือดด้วยนะ
สีสวยมากเลยค่ะตับร้านหมูคุณน้อง
เนอะดูแบบ
ใช่
ดูผู้ดีผู้ดี ตับ
ขายของหนึ่ง
<laughs> ตับดูไฮโซสุขภาพดีมากเลยอ่ะ
ซูมให้ดูใกล้ๆดูสิอือหือ
ดูสิ ไม่มีแบบดำๆด่างๆ เป็นเลือดค้ำๆเลยเนาะโอเค เราหั่นได้แล้วนะเดี๋ยวเราเอาตับใส่กระมัง
เราต้องล้างก่อนจะทำกับ่ข้าวนะคุณแม่
ใช อันนี้จะล้างเพื่อแบบลดความคาวของตับลง อันนี้เป็นน้ำส้มสายชูนะจ๊ะ ใส่เข้าไป แล้วก็ อย่าให้มันเข้มข้นมาก ตับเราจะสุกก่อนวัยอันควร ใส่น้ำผสมเข้าไปนิดนึงก็ยำยำยำ ถ้าเกิดว่าตับมันมีเลือดค้างอยู่เยอะค่ะ น้ำมันจะแบบ ขุ่นขาวเลยนะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
โอ้โหสีเปลี่ยนเลยจากเมื่อกี้คุณแม่
ดูสี ดูสีแบบขาวขึ้นแล้วเห็นไหม
ใช่ค่ะ
เป็นการล้างเลือดที่ค้างค้างออกมาให้หมด และนี่นะคะก็จะเป็นตับที่ผ่านการหั่นและล้างออกมาแล้ว เป็นไงบ้างคะ
สีสวยเลยคุณแม่
สีดูสะอาดเอี่ยมอ่อง เดี๋ยวเราจะเอาตับนี่นะคะ ไป ทอดให้พอสุกก่อนโอเค หมักนิดนึงให้มีกลิ่นหอมหอม อันนี้ก็เป็นซอสปรุงรสนะคะ
บอกแล้วว่าครัวมาดามไม่มีอะไรยากเลย
เนาะ
ให้ใช้ชีวิตแบบง่าย
ง่ายไปซะหมด อ่ะหอมแล้วกินได้ยัง โอเค ตั้งกระทะค่ะ เปิดไฟ เดี๋ยวจะเทน้ำมันใส่ลงไป ใส่น้ำมันลงไป
ๆเริ่มเลยคุณแม่
เริ่มแล้ว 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 นั่นไง
โอ๊ยโอ๊ย
นั่นไง โอเค เราอย่ารอนาน เราใส่เลย
โอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ย
ขออนุญาต ห่างกันสักพัก
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
อื้อหือกลิ่นหอมมาเลยคุณแม่
<laughs> ยัง นี่ขนาดยังไม่เสร็จนะเนี่ย
ใช่ กลิ่นนี่คือแบบ
บอกแล้วนะคะว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่ท้าทายมากเลย ท้าทายมาดามเนาะ <laughs>
ท้าทายมาดาม
โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะเอาตับตรงนี้ขึ้นแล้วนะคะ ตับกระโดด เราก็จะได้ตับที่ข้างนอกมีรอยเกรียมนิดๆนะคะ ข้างในเกือบสุกแล้ว ไม่สุกทันที ไม่สุกทีเดียวเนาะ
น่ากินมากบอกเลยว่าคนไม่กินตับก็แบบ คือหิวคุณแม่
อ๋อ โอเค เทน้ำมันออกหน่อย โอ้ย โอเค เหลือนิดเดียวพอ เพื่อจะ ผัดกระเทียม ใส่กระเทียมที่เราสับแล้วลงไปค่ะ เดี๋ยวจะต้องมีคนฮัดช่วยฮัดช่วย เปิดไฟกลางๆนะคะกระเทียมจะได้ไม่ไหม้ โอเคแล้วก็ใส่ พริกแกงลงไปเลยค่ะ พริกแกงทางนี้เผ็ดเนาะอย่าใส่มาก
พริกแกงใต้
ระวังนิดนึง
ถึงพริกถึงขิง
ใช่ เดี๋ยวจะถึงแน่ๆเลยแหละ น้ำปลา
เริ่มแล้วค่ะ
น้ำตาลค่ะ ใส่น้ำนิดนึงไม่ให้แห้งติดกระทะไม่ไหม้เนาะ มาแล้วมาแล้ว ค่ะแอบชิมเราจะผัดแบบแห้งๆนิดนึงเหมือนกับผัดพริกขิงอ่ะ คนอะไร ทำอะไรก็อร่อย
อ๋อค่ะช่วย ชมตัวเองแล้วหนึ่ง
อะไรเนี่ย อ่ะใส่ตับเลยค่ะ แล้วไปคลุก เสร็จแล้วเราก็ผัดให้แห้งๆเนาะ แล้วก็ใส่ความหอมลงไปเลย ใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดนี่ก็ไปเด็ด สดๆมาจากต้นหลังออฟฟิศนี่เองนะคะ หอมมากเพราะว่าสดมากๆ พอเถอะ <coughs> พอได้โอเค ตักใส่จาน จุ๊บ
จานใหญ่มากค่ะ
จานใหญ่มาก
ทุกคน
ประมาณว่าเสิร์ฟในโรงแรม5ดาวนะคะ เมนูนี้ให้ชื่อว่า ตับผัดพริกขิง นี่นะคะ เมนูตับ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  ที่ทีมงานร้องขอมาปรากฏว่าวันนี้แม่ก็ผ่าน เมนูนี้เนาะก็ไม่มีอะไรยากสำหรับมาดามเนาะสู้ชีวิตตลอดนะคะถึงแม้ว่า ทีมงานจะกลั่นแกล้งนะคะแม่ก็ต้องทำให้ได้นะคะขนาดแม่แกล้งทำเป็นลืมไปแล้วนะทีมงานก็ย้ำอยู่นั่นแหละแม่ขาแม่ขาเมนูตับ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 ยังไม่ได้ถ่ายเลยโอเคต่อไปนี้ไม่ต้องมาทวงแล้วนะคะทีมงานนะคะใครอยากจะทำเมนูง่ายๆแบบนี้ขนาดมาดามยังทำได้เลย FC ก็ต้องทำได้แน่นอนไปหาวัตถุดิบดีๆนะคะ ได้ที่ร้านหมูคุณน้องเนาะไปที่ตลาดสดพิมลชัยค่ะ เดินเข้าไปร้านตู้กระจกมีหมูเยอะๆขายร้านใหญ่ ๆนะคะ หรือถ้าไม่อยากไปตลาดก็ทักกันมาได้ที่เพจร้านหมูคุณน้อง หรือมาเป็นเพื่อนของเราที่ Line @Khunnongporkshop นะคะ ทักมาได้ ทักมาถามได้มีสินค้าตัวนี้ไหมอยากจะทำกับข้าวแบบนี้ มีสินค้าแบบนี้ไหมราคาเท่าไหร่ อยากรู้อะไรก็ถามเข้ามาในเพจได้นะคะ ถามเข้ามาใน Line @Khunnongporkshop ได้ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าทิ้งให้แม่เหงานะ เข้ามากดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งให้แม่ที่มาดามเนิร์ส Channel ด้วย แล้วพบกันใหม่ว่าครั้งหน้าแม่จะพาไปเข้าครัว พาไปชิม พาไปเที่ยวที่ไหน แล้วติดตามกันด้วยนะคะ ส่วนวันนี้เดี๋ยวเราไปตับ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 กันก่อนนะ บ๊ายบาย